ทุกคนนี่ค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน แต่ว่าไม่ได้ใช้เส้นขนมจีนนะคะ ใช้เป็นเนี่ยเขาเรียกเส้นบุกนะคะ เส้นบุก มันจะมีเส้นเยอะมากแบบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับเส้นขนมจีนนะ แต่ว่ามันจะเส้นใหญ่กว่าขนมเส้นขนมจีนนิดนึงนะคะ เส้นมันจะใหญ่กว่าแต่ว่าความนิ่มก็คือนิ่มนะคะ รสชาติก็คือใช้แทนกันได้เลยนะ แต่ถ้าความอร่อยมันก็ต้องเป็นขนมจีนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบทำมาจากข้าวใช่ไหม แต่อันนี้ก็คือทำมาจากบุกนั่นเอง มันก็จะไม่ค่อยมีรสชาติมันๆเท่าไหร่นะ แต่ก็คืออิ่ม เพราะว่ามันจะไม่มีเอ่ออันนี้เลยนะคะ เนี่ย <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะ คาร์บนะคะ คาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ย มีแต่ว่ามีน้อยนะคะ มีน้อยนะ เนี่ย สี่สิบแคลเองนะคะ ถุงหนึ่งมี สี่สิบ แคลจ้ะ ก็คือน้อยมากนะคะ สำหรับคนที่แบบลดน้ำหนักหรือว่ากินคีโตนะคะ เมย์ก็จะพยายามกินสลับบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อยากกินคีโตล้วนแต่ว่าไม่รู้จะทำได้ไหม แต่ว่ามื้อนี้ก็คืออาหารคีโตนะคะ น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่นะ น้ำตาลใส่เป็นหญ้าหวานอืม อร่อย เส้นก็คือนุ่มอ่ะทุกคน ว่าไปว่ามาคล้ายแบบเส้นเส้นของไทยอ่ะ มันจะมีความเด้งๆนิดนึงนะคะ เส้นบุกมันเขาจะไม่แบบดูดน้ำแกงอ่ะทุกคน มันจะไม่ดูดน้ำแกงเลยนะ เวลาจะกินเราก็ต้องแบบเนี้ย ไม่งั้นมันจะจืดนะคะ อืม ต้องกินด้วยกันแบบนี้ มะเขือจ้าพี่แนนจะกินข้าวกับบอกเด้อเขาเกซุนไดกุกอีจ้ะนะอืมวันนี้พ่อบ้านไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ สมัยเรียนเนาะ เพื่อนไปแบบเที่ยวแบบหนุ่มๆ 그거อร่อยไหมแก
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยไหมครับ 맞아? 무슨 맛? รสอะไร ไผ่มัด
ไทย
อากาศร้อนมากนะคะตอนนี้ เหงื่อไหลใครย้อยนะคะ ยิ่งมาใส่แมสเลยแบบโอ้โหร้อนมาก <laughs> อืม